สบายดีทุกคน สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน ถ้าจะเว้าถึงเรื่องของงานฝีมือ หรือว่าการประดิษฐ์ การสร้าง การทำสิ่งใหม่ๆ และความทันสมัย สำหรับบ่าวพิมนะทุกคน ขอยกให้เลยกับคนไทย ที่ว่าสร้างได้หลายอย่างกันเลยนะ มื้อนี้เฮามาเบิ่งเรื่องของความเร็ว ความไว และความหวาดเสียว นี่ก็เป็นอีกตึมสิ่งหนึ่งที่ว่าเฮ็ดให้นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะก็แม่นฝรั่งนะทุกคน ได้มาสัมผัส อยากจะมาขี่ อยากจะมาทำ อยากจะมาเห็นด้วยตาของตัวเอง บางคนอยากจะได้ไปครอบครองนะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาไปเบิ่งคลิปกันทุกคน ว่าสิ่งที่บ่าวพิมมาเว้ามื้อนี้จะแม่นหยัง และจะรีแอคชั่นให้ทุกคนเบิ่งนะ ว่าเป็นหยัง สิ่งนี้ของเมืองไทยจึงเป็นอีกตึมเสน่ห์หนึ่ง แล้วก็เป็นอีกตึมประเพณีหนึ่ง พร้อมกับเป็นผลงานของคนไทยที่ดังไกลไปทั่วโลกเลย ไปทุกคน ไปเบิ่งคลิปกันเลยนะทุกคน นี่ก็คือ ทุกคนเห็นก็จะฮู้แล้วแหละนะ ก็นี่ก็คือเครื่องยนต์ของเรือหางยาว เขาเอิ้นว่าเรือหางยาวซิ่ง แม่นบ่ทุกคน เพราะว่าพิมไปอ่านข้อมูลมาตามนั้นนะ นะทุกคน ก็คือว่า บ่าวพิมว่ามันเป็นเรือที่แบบ เป็นเรือที่มีความเร็วสูงมากนะทุกคน เห็นบ่ บ่าวพิมก็เอาคลิปนี้ ได้คลิปนี้มาจาก FC ที่ว่าเพิ่นคอมเมนต์บอก บ่าวพิมก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อ ที่ว่าคอมเมนต์บอกบ่าวพิมว่า ให้บ่าวพิมเอาเรื่องของเรือหางยาวซิ่งของเมืองไทยที่ว่ามีการแข่งกันเนี่ยนี่แหละ มารีแอคชั่นเบิ่งแด่ บ่าวพิมก็หามาแล้วนะทุกคน ก็คือว่ามื้อนี้จัดมาแบบหนักๆกันเลย มีทั้งอยู่ในทะเลแด่ แล้วก็อยู่ในคลองน้ำแบบนี้แด่นะทุกคน เป็นเรือที่ว่ามีความเร็วแฮงมากนะทุกคน แล้วก็เครื่องยนต์นี่แบบโคตรแรงกันเลย อันนี้ก็เป็นอีกตึมผลงานหนึ่งของพี่น้องชาวไทย ของคนไทยที่ว่าดังไกลไปทั่วโลกกันแล้ว เพราะว่าล่าสุดก็มีฝรั่งช่องหนึ่งนะทุกคน ที่ว่าเขาก็เป็นนี่แหละยูทูบเบอร์ เขาก็ได้ซื้อเรือหางยาวอยู่ที่เมืองไทยกันเลย ซื้อไปประกอบเองอยู่ที่บ้านของเขานะ ก็ทำคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับเรือหางยาวไทยนี่แหละ และมื้อนี้ก็เป็นการรวมคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งแบบเหมือนกับเฮาได้ไปนั่งอยู่ในเรือเร็วแบบนี้กันเลย เรือหางยาวแบบนี้กันเลยนะทุกคน บรรยากาศทุกจุดก็โอ้โหนะ บ่าวพิมก็คัดมาให้เต็มที่ เหมือนกับว่าเฮาไปแข่งไปขี่นี่ <laughs> อันนี้คือบ่าวพิมอยากให้ทุกคนสังเกตนะ ก็คือความรู้สึกของฝรั่งก็เป็นรุ่นคุณปู่คุณพ่อแล้วแหละนะ ก็เพิ่นก็ยังกล้านะทุกคน บ่าวพิมเห็นยังหวาดเสียวแทนเลยว่าเป็นหยังอายุหลายจนนี้เพิ่นยังกล้าขี่ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ฝรั่งอยากจะมาเมืองไทยแล้วมาลอง ก็คือความไว ความเร็วของเรือหางยาวนี่นะทุกคน อ่ะ ในเมื่อมาถึงขั้นนี้แล้ว เห็นคลิปแบบนี้แล้วกับการแข่งขันเรือหางยาวซิ่งของเมืองไทยแบบนี้ หรือว่าเรือเร็วนี่แหละทุกคน บ่าวพิมพ์ขอถามกันแล้วกันว่า อยู่ที่เมืองไทยเขาจัดงานแข่งขันเรือหางยาวแบบนี้นี่วันที่เท่าไหร่ เดือนใดนะทุกคน ของทุกปี หรือว่าเขาจัดอยู่จังหวัดใดแด่ของประเทศไทยนะ บ่าวพิมพ์ก็อยากจะฮู้ อยากให้ทุกคนคอมเมนต์บอกบ่าวพิมพ์ก็ได้นะทุกคน นี่ บอกเลยว่าการออกตัวเลยนะทุกคน ตั้งแต่การออกตัวเลย น้ำกระจุยกระจาย ความแรงของเครื่องยนต์ ยังไม่รู้ว่าจะกี่แรงม้า จะกี่แรงม้านะทุกคน แล้วก็รูปทรงของเฮือเนี่ยก็เป็นเฮือคล้ายๆกับเป็นเฮือที่ว่ายก นี่ก็หัวขึ้นสูงนะทุกคน แล้วก็เป็นปลายแหลมๆ หัวเฮือแบบแหลมๆ นะ นี่ขี่สองคนสามคนก็แล้วแต่ ขี่ได้หมดเลย แต่ว่ามันมีหลายคลิปที่แบบบ่าวพิมพ์ได้ไปเห็นแล้วหวาดเสียวเลยทุกคน บ่ บางบ่อนมันจะเป็นคลองเล็กๆ เขาก็ยังกล้าขี่นะทุกคน แต่ว่าเป็นการขี่ที่แบบใช้ความไวความเร็วสูงมาก บ่าวพิมเห็นยังหวาดเสียวแทนเลยนะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นการแบบแค่เป็นการซ้อมนะ ก่อนมื้อจะแข่งขันนะทุกคน เพราะว่ามีหลายลำกันเลยที่ว่ามาแข่งขัน เงินรางวัลนี่ก็คือจะแบบหลายแสนบาทนะทุกคน นี่ มันจะมีหลายขนาดแม่นบ่ทุกคน อันนี้ก็ยังมีอีกตื่มแบบหนึ่งนะทุกคน อันนี้เป็นผู้หญิงขับ ถือว่าแบบ โอ้โหนะ ความไวแบบกองถึงขั้นกับว่าเกือบจับบ่ทันเลยแหละนะ นี่เป็นผู้หญิงขับนะ มาเบิ่งการออกตัวทุกคน ว่าจะโหดส่ำใด ไปแล้วทุกคน อันนี้จะเป็นการเซฟตี้อย่างดีเลยนะ เพราะว่าบางคลิปก็เห็นเขาบ่ใส่หมวกกันน็อกนะทุกคน แต่อันนี้มีทั้งเสื้อชูชีพแล้วก็หมวกกันน็อก อุปกรณ์ป้องกัน เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าว่าขี่ความเร็วขนาดนี้ ถ้าว่าตกกระแทกน้ำหรือว่าเรือเกิดอุบัติเหตุเนี่ย ความเร็วขนาดนี้นี่ เหมือนกับว่าเฮาขับมอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วสูงแล้วล้มใส่กับพื้นถนนคอนกรีตนั่นแหละทุกคน เพราะมันจะมีความแข็งหลายกับความไวขนาดนี้ กับพื้นน้ำหน้าน้ำนะ เครื่องยนต์ทุกคน เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์แบบสะอาดกันเลยนะ สวยงามหลาย นอกจากจะเป็นรูปทรงแล้ว ความไวแล้ว ก็คือแบบความสวยงาม นี่ฝรั่งยกโป้ให้เลยทุกคน เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมนะ อยากทดลองสักครั้ง <laughs> เครื่องยนต์นะทุกคน โอ้โห ความเร็ว ความแรง เท่มาก มา หนุ่มฝรั่งสองคนนี้อยากลอง ก็ออกไปสู่คลองน้ำกันเลย ตัวที่ว่าเข้าไปแข่งกันนี้ทุกคน ลำที่ไปแข่ง บ่าวพิมสังเกตว่าเป็นเรือน้อยนะทุกคน นี่ ยังมีแบบนี้อีกนะทุกคน บ่าวพิมคิดว่ามีเพียงแค่นะ เขาเอิ้นว่าเรือหางยาวอยู่คลองแล้ว แข่งกันอยู่คลองน้ำแล้ว นี่ยังแบบมีการแข่งขันอยู่ในทะเล ในคลิปเขาบอกว่าแข่งขันอยู่ทะเลภูเก็ตบ่ทุกคนนะ แต่ว่าบ่แน่ใจว่ามีการแข่งขันอยู่ทะเลอื่นหรือบ่ มา เฮามาเบิ่งความไวกันทุกคน ความไวความเร็วของเรือลำนี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นทีมงานของเขาแหละ มีการทดลองทุกคน โอ้โห แบบ ลำนี้แบบใหญ่เลยนะทุกคน แต่ว่าเป็นเฮือที่เขาวิ่งอยู่ในทะเลแบบเป็นน่าย้านหลาย น่ากลัวหลายนะทุกคน สังเกตจากทีมงานแหละ ต้องได้หาที่จับให้แน่น เพราะว่ามันกระแทกกับคลื่นนี่แบบค่อนข้างจะแฮงกันเลย มือกองนะทุกคน กองก็ได้ว่าจนเอาบ่อยู่เลยแหละ <laughs> เสียวมาก นี่ มาเบิ่งอีกมุมหนึ่งทุกคน ตอนออกตัวนะ จะเป็นแบบใด ไปแล้ว เบิ่งจากคนคุมนี่ก็ โอ้โห คุมเรือแบบต้องได้ใช้พละกำลังสูงเลยนะทุกคน เพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ที่ว่าสูง แล้วก็เรือที่นี่ที่บ่าวพิมเห็นนี่มันใหญ่กว่าอันเรือที่ว่าเป็นหางยาวเขาแข่งอยู่ในคลองนะ แน่ ฝรั่งก็ชอบมากนะ ยกโป้ให้เลยทุกคน อันนี้ฝรั่งเข้ามาเบิ่งกับที่เลยทุกคน แล้วก็น่าจะมีการลองขี่ลองขับนั่นแหละนะ คือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเห็นแล้วเขาก็อยากจะมาสัมผัสด้วยตัวเองนะ อันนี้เป็นเรือหางยาวขนาดใหญ่ที่ว่าเขาขับในทะเลนะทุกคน นี่ ฝรั่งก็อาจจะอึ้งไปเลย เพราะว่าเครื่องยนต์นี่ก็มหาศาล ความแรงนี่ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีเป็นแบบรับนักท่องเที่ยวทัวร์ด้วยนะทุกคน ก็เป็นเรือหางยาวในทะเล แต่ว่านี่ก็คืออันมีเนี่ยก็คล้ายๆกับมีที่กำบัง บังแดดบังฝนให้นะ เครื่องยนต์ทุกคน บ่าวพิมชอบเครื่องยนต์มานะทุกคน เขาแบบเป็นเครื่องยนต์ที่ว่าสะอาด คือสิแบบมีการอนามัยตลอด ทำความสะอาดตลอดนะ เป็นเครื่องยนต์ที่ว่าเบิ่งแล้วบ่คือเก่า บ่มีฮอยด่างฮอยดำเลยทุกคนนะ เดี๋ยวต่อไปมีภาพการแข่งขันนะทุกคน โอ้โห นี่เลย โอ้โห ลีลาของอันหัวเรือนะทุกคน คนที่อยู่หัวเรือ แล้วแต่ละคนนี่ก็มีท่าทางแบบคล้ายๆกับเต้นเยาะเย้ยกันนะ <laughs> นอกจากการแข่งขันความไวแล้ว ก็ยังแบบมีการโชว์ความสามารถของหัวเรือ คนที่อยู่หัวเรือนะทุกคน อันนี้เป็นการแข่งขันเรือหางยาวทะเลนะ ตามคลิปเขาบอกนั่น นี่ มา เฮามาเบิ่งกันทุกคน นี่ ของจริง ถือว่าหัวเฮือนี่ยกขึ้นเลยนะ โอ้โห เหมือนกับจะตีลังกาเลยทุกคน เร็วมาก ซึ่งว่าเฮือนี้บ่าวพิมก็ยังเห็นแบบเข้าไปจอดอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวนะทุกคน ไปเจอมาหลายคลิปกันเลย ก็คือเข้าไว้รอรับนักท่องเที่ยวแบบไปเที่ยวตามเกาะกลางทะเลบ่ ตามขับท่องเที่ยวทะเลนี่ มุมสูงๆ ทุกคน นี่เป็นการแข่งขันกันแบบดุเดือดกันเลย ทะเลเดือด ทะเลพุ่งกระจายกันเลยนี่ ว้าว ทุกคนนะ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์หนึ่งของคนไทย ของเมืองไทย ก็คือผลงานการประดิษฐ์การสร้าง ทุกคนเชื่อบ่ว่า ตั้งแต่บ่าวพิมทำคลิปแล้วก็มาฮู้จักกับเรื่องของฝีมือของคนไทยที่ว่าเขาสร้างตั้งแต่การทำรถเกี่ยวข้าว รถดำนา รถปั่นข้าว รถเก็บข้าวโพด แล้วก็เครื่องพ่นฉีดยาที่ว่าเป็นฝีมือของคนไทยเขาประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะ นั่นคืออุปกรณ์ที่ว่าเราใช้ปกติในเมื่อก่อน แต่ว่ามาปัจจุบันนี้ก็คือคนไทยคิดค้นมาเอง สร้างขึ้นมาเอง แล้วก็เป็นงานที่ว่าสามารถสร้างอาชีพได้อีก สามารถขายและได้กำไรได้อาชีพใหม่ขึ้นมา คือตัวอย่างเรือหางยาวนี่ก็มีการขายแล้วก็ส่งออกนอกประเทศไปต่างประเทศไปให้ฝรั่ง โดยเฉพาะฝรั่งสนใจแฮงกับเรือหางยาวซิ่งของเมืองไทยนะ อันนี้ก็คืออีกตื่มสิ่งหนึ่งที่ FC คอมเมนต์มา บ่าวพิมก็ต้องขอขอบคุณอีกตื่มครั้งหนึ่งนะทุกคน ที่ว่าส่งคลิปมาให้บ่าวพิม ที่ว่าแนะนำคลิปมาให้บ่าวพิม บ่าวพิมก็ไปหามาให้แล้ว ก็มีความตื่นเต้นนะทุกคน คล้ายๆกับบ่าวพิมไปนั่งอยู่ในคลิป อยู่ในเรือเองเลย เพราะว่าบางมุมมันก็เหมือนๆกับว่าดึงเฮาเข้าไปกับความเร็วความไวขนาดนี้กับเรือซิ่งของเมืองไทยนะทุกคน จั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามา แล้วก็อย่าลืมฝากคลิปแบบใดมาให้บ่าวพิมก็ได้ทุกคน หรือว่าคอมเมนต์บอกก็ได้ เดี๋ยวบ่าวพิมจะไปหาคลิปมาทำให้ดูนะ มื้อนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะ เจอกันคลิปต่อไปทุกคน ขอบคุณหลายๆ